ห้า ออปชั่นอัปเกรด Ford Ranger Wildtrak V หก สองพันยี่สิบสี่ ดีกว่าเดิมแค่ไหน เราไปดูกัน หนึ่ง แรงกว่าเดิมเจ้า Wildtrak ตัวใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร V หก Turbo ให้แรงม้าสูงถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แถมแรงบิดถึง หกร้อย นิวตันเมตร แค่นี้ไม่พอนะครับ มาพร้อมเกียร์ สิบ สปีดแบบ e-shifter ด้วยครับ แรงไม่เกรงใจใครครับ สอง ระบบขับ สี่ อัจฉริยะ พร้อมทุกเส้นทางด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time four Wheel Drive พร้อมโหมด สี่ เอ ที่สามารถปรับการขับขี่อัตโนมัติตามสภาพถนนไปได้ทุกจุดหมายที่ต้องการ สาม อัปเกรดล้อและยางชุดใหม่เพิ่มความดุดันด้วยล้ออลอย ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยาง Goodyear สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เท่สะกดทุกสายตา สี่ จัดเต็มความบันเทิง เต็มตากับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับระบบ Sync โฟร์ เอ และการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แถมติดตั้งลำโพง หก จุดรอบคัน ห้า จัดเต็มความปลอดภัยด้วยระบบควบคุมความเร็วและเว้นระยะห่างอัตโนมัติ พร้อมด้วยระบบ Stop and Go ช่วยให้รถอยู่ภายในเลน แถมยังมีระบบที่ช่วยควบคุมอีกเพียบ Ford Ranger Wildtrak V หก สองพันยี่สิบสี่ ดีขึ้น หล่อขึ้น แรงขึ้น มาออกรถได้เลยวันนี้ที่ Eazy Car